สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel เก้าเก้า นะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมา ดูให้ดูภารกิจของคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ ที่ว่า วันๆนะคะจะทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ ก็ต้องรีบทำอะไร เพราะว่าลูกยังไม่ตื่นนะคะ นี่ค่ะ รีบดื่มน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เดี๋ยวลูกตื่นแล้วก็จะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ แม่ดาวจะเปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปสวดมนต์นะคะตอนเช้านะคะ เพราะว่าถ้าลูกกำลังหลับอยู่นะคะก็ สามารถสวดมนต์นั่งสมาธิได้ทุกวันนะคะ นี่นะคะกิจวัตรนะคะ ห้องพระของแม่ดาวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนังสือสวดมนต์นะคะ แม่ดาวก็จะสวดมนต์ก่อนนะคะทุกคน สาธุข้าพเจ้านางโสภีฮอยสเลอร์ขอกราบไหว้พระพุทธ ขอกราบไหว้พระธรรม ขอกราบไหว้พระสงฆ์ เราก็สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปว่าแต่ละวันนะคะ รอลูกตื่นแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะ งานบ้านกำลังรออยู่เพียบเลยนะคะ ทีนี้ก็แต่งหน้าก่อนนะคะ รอน้องฟิลิกว่า เพราะว่าฟิลิกยังไม่ตื่นนะคะ คุณแม่ก็เลยจะแต่งหน้าไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินอาหารเช้าคุณพี่ฝรั่งก็กำลังทำนะคะ ตอนนี้ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอน้องฟิลิกตื่น แต่ว่าตอนนี้น้องฟิลิกยังไม่ตื่น คุณแม่ก็มีเวลานิดนึงนะคะ ก็ได้แต่งหน้านะคะ เพื่อจะได้ทานอาหารเช้านะคะ นี่แหละค่ะ วันที่ยุ่งๆก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าว่าลูกยังไม่ตื่นก็จะมีเวลาเป็นของตัวเองอย่างนี้แหละค่ะ วันนี้มีเวลาว่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกยังไม่ตื่นนะคะ คุณแม่ก็เลยได้แต่งหน้านะคะ ในสไตล์ที่ชอบนะคะ คือวันอาทิตย์ก็จะปากแดงๆนะคะ แล้วก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาลิปสติกให้ดูนะคะ ลิปสติกตัวนี้ค่ะ เบอร์ห้าศูนย์ Wicked นะคะ ตัวนี้เลยคือดีมาก ทาแล้วก็ปากก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ คุณสามีนะคะก็กำลังเตรียมทำอาหารเช้านะคะ เป็นไส้กรอกนะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็กินกับไข่ด้วยนะคะ คุณพี่นะคะก็ทำขนมปังนะคะ ใจเรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่กับน้องฟิลิกนะคะ ครับ นี่แหละค่ะวันสบายๆนะคะ น้องก็ไม่ยุ่งไม่ดื้อไม่กวนเท่าไหร่เพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปอีกนะคะ